สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอกคนเป็น Official นั่งแก้ผ้าไป นั่งแก้ผ้าไป แต่งหน้าซื้อ
สวัสดีค่ะ แต่งหน้าแน่หนึ่งแล้วเร็ว
Happy Birthday
ขอบคุณค่ะ
ถ้าได้มีหยังให้ดอก
ว่าแต่ว่ายังมาให้ดอก
เอา เอายังให้ดี เอาอะไรดี อยากได้อะไร
เป็นเด็กที่น่ารักตลอดไปก็พอแล้ว
โอ้ย สั่งกูแน่สู <laughs> มื้อนี้ปวดหัวกินยาเบิดห้าเม็ดละ <laughs> เพื่อสิเคลียร์พื้นที่ลงโต
ไม่อยากได้หยังนอกจากเงิน
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันคล้ายวันเกิดของน้องแฝดทั้งคู่ฮะล่ะมันเกิดพร้อมกันบ่หรือเกิดคนละมื้อ
ว่าอะไรจะมาเกิดก็ละมือยังคะ
อ๋อบ่สุขสันต์วันเกิดน้องแฝดนะครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจที่จะถาถมเข้ามาให้
สาธุ
สาธุ
สาธุกับไม่ไผ
มื้อนี้ เป็นไข้ได้ฉีดยาจังกับอัน
ยังว่าเสียดายว่าท่านลำถวายวัด
เออบ่เป็นหยังดอกใจเฮามันอยู่ถวาย
จากกำแพงไง
ใจเฮาถวายเบิดและล่ะ
ถวายไปแล้วแต่พี่ไก่ล่ะ
เออใจเฮาถวายเบิดแล้วอยากได้หยัง
บ่อยากได้หยัง
บ่ได้ซื้อให้แหม
ฮะ
<laughs> บ่ได้ซื้อให้ไม่ถามว่าอยากได้หยังซื้อ
บ่อยากได้หยังยังว่า
อืมบ่ไปยังซื้อนี่ให้ก็ได้อย่าฟ้าวรู้จักอยู่เออทักลงในกลุ่มบอกพ่อนะว่าเบิกไม้กองสองคู่ค่ะพ่อแค่นั้นล่ะมือกองมาเบิกไม้กองครับแต่ยังบ่ว่างเอาให้ค่า Happy Birthday อยู่
ค่ะ
เป่าเค้กบอกเค้กบอกเค้กเค้กไม่ต้องการค่ะนี่สิเอานี่ให้ก็ได้จะขึ้นออกแล้วสมน้ำหน้าคุณได้ผ่าเต้นใหม่
อะไรคะ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกจะเอามาถมน้ำหนาคุณหยังแล้วรอหนาฝนจะค่อยเปลี่ยนให้มันขาดหน่อยเบิ่งดาว
กำลังกำลังคือ คือคือการอยู่ในของแม่ก็ไปเลยแม่ของแม่ประขาดแบบขาดบ่เป็นตาบ่เป็นตาขาดขาดแม่ของแม่งง
เอาไว้ถ้าเบิ่งดาว
<laughs> อดเอาเดี๋ยวก็หน้าร้อนแล้วก็เข้าฝนมันเราจึงเปลี่ยนให้เราต้องคุ้มสิฤดูกาลหนึ่งมันก็บ่คุ้มอยู่ดอกสองปีหากันสิได้ซื้อเต็นท์ซื้อผ้าเต็นท์นี่แหม
บ่คุ้มบ่คุ้มหรอกมันต้องได้จักสิบห้าปี
<laughs>
บ่อยากได้หยังนะสิมาให้ยังมาให้เค้กก็บ่ต้องเอามาน้ำหนักสิขึ้น
บ่ได้ว่าสิเอาให้บ่ได้ว่าสิหาให้เธออย่าไปหลงตัวเองปะเนาะคือว่าฉันสิหาให้เธอติ
ก็มโนเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยัง
เบิ่งนี่สิแต่งหน้าแบบผู้วิเศษได้มื้อนี้
คิดดีทำดีเราก็สวยแล้ว
ค่ะสวยอยู่แล้ว
อืม
<laughs> มโนอีกแล้ว
ฉากบังแม่ได้นิ้ว
นี่แต่งหน้าแบบผู้วิเศษเพราะว่าไวแฮง
อืม
ไวที่สุดเท่าที่เคยแต่งมา
เออ ถึกไฟก็งามเบิดแล้วล่ะ ว่าสิอาบน้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องอาบ
เบิ่งซ้ายแลขวา
จิตใจเราสะอาดมันก็ดีแล้ว
โอ้ย ใครแต่ไปนอนนำไผแค่นั้นล่ะ
<laughs>
สิมานอนรถพี่ละมื้อนี้
ซุมื้อนอนไสซะ
นอนรถพุ่น เก็บของเก็บหยังล่ะสิมานอนรถพี่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เอาดอกอุบลมื้ออื่นปากเซปากเซก็แคบนะมื้อน่ะแคบได้
บ่
งานมื้อสุดท้ายคือกัน สุดท้ายได้มื้อสุดท้ายคือกัน
พี่กุ้งรู้บ่หนูคือบ่ทัน
เป็นหยัง
หนูก็มาแต่หาหมอฟันบ่ายสามโมง
เออ
สามสิบนาทีหนูก็เลยมานอน
อืม
ตื่นมาหาโมงมาอาบน้ำพี่แบงอาบแล้วเลยเด้
อืม
ตื่นมาหาโมงก็เลยมาอาบน้ำก็เลยว่าไปหาหมอพอหมอเปิดหาโมงตอนเช้านั้นไปหาหมอแล้วหมอบ่ทันเปิด
อืม อืม
พี่ยายก็เลยไปหาหมออยู่หั่นละหมดมื้อสิมาเลยไปหาหมอยังหมอบ่ทันเปิดก็เลยว่า
มี มีคนมาบอกว่าขอแผ่นแปะลดไข้ไม่มีเลยเนาะเซเว่นสั่งได้บ่เบิดเบิดเวลาแล้วบ่
สองทุ่มเลยล่ะหมดเวลาสองแล้ว
อืมใกล้บ่เนาะเซเว่นเนี่ย
บ่รู้เด้อบ่เห็นเซเว่น
มีแผ่นแปะลดไข้ไหม
บัดนี้ก็เลยอาบน้ำแล้วก็ออกมาเลยออกมาหาหมอบัดนี้ใกล้สิฮอดหมอปึ๊บโทรจองคิวหมอไว้แล้วเด้ใกล้สิฮอดหมอปึ๊บติ้งลำถวายจองคิวไว้แล้วแหมก็เลยว่า
อืม อืม
สิฮอดหมอพอแห้งล่ะก็คันสิคืนไปก็กระเทินก็เลยว่าไปหาหมอก่อนบ่ทันก็สิเฮ็ดจั่งใดก็เลยว่า
อืมยายเหวอแฮ่งจ่มอยู่
เขาไปหาหมออยู่ในเมืองพู้นเดะ
เมืองศรีเกษก็บ่ไกลสิบเก้าโลหนึ่ง
บ่ไกลหันมาแต่บ้านหนูก็ไปเมืองสิบโลแล้วแหม
อืม
จากเมืองมานี่อีกสิบเก้าโลเราก็โทรนำหนูอยู่
ไปหา ไปหาแล้วก็แล้ว
ไปหาแต่เมื่อวานแล้วหมอนั่นอยู่ร้อยเอ็ดนั่น
อืม
หมอบอกว่าหมอเขาสิบเอ็ดโมงเที่ยงหมอยังบ่มาก็งอไปนอนแล้ว
อืม หมอนัดบ่เป็นนัดบ่ มันนี่ที่แคบเลยอยู่ว่าว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าลมแหม
ว่าลมมันแห้ง
เออว่ามันเป็นลมก็เลยเฮ็ดแยกดีกว่า มื้อนี้ก็พื้นที่แคบก็เลยอยู่นำกัน มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่ง คันพื้นที่แคบก็สิอยู่นำกันนี่ล่ะ
มือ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 นี่ มือนี่หนูว่าแล้วว่ามันตั้งในวัดบ่ได้เด้
ปกติลำฟังพุ่นไหมปกติแสดงฟังพุ่นมาหันมาพี่ไป
มันแคบเด้ หนูมาพี่ไก่ก็แคบตั้งโอมาอัน มาไทย เอ็ม วี ศรีสะเกษหนูก็ว่ามันแคบแล้วเด้
อืม วงอื่นเขาเจ้าอยู่เทิงเบิดวงสาวน้อยวงเดียวเราพงอยู่ใต้ คือจังเวทีมันใหญ่กว่ากันนี่
บ่เวทีเฮาน้อยกว่าเขาเด้
เวทีมันใหญ่กว่าเด้ ของเขาเจ้ายังหมุนเขามาอยู่ในเบิดได้เบิดไหมแต่ของเฮาอยู่นอกเบิดไหม
ของเฮาสิบสองห้องหนึ่งแหม
อืมสิบสองห้องมันสิบห้องสองห้องน้ำร้านจริงไหมของเขาสิบห้องสิบสสิบสองห้องน้ำร้านไอ้น้อยไหม มันก็คือซ้ำนี่แหละ ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะที่จะทาถมมา
ขอบคุณค่ะ
สุดช็อกไม่มีอะไรให้วันเกิดวันคล้ายวันเกิด
บ่ได้ใส่ดอกซ้อน ว่าสิซื้อกบเราก็ลืม
เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวรอให้แม่หวือเซอร์ไพรส์ก่อน
อย่ามาถือดาเด้อ ว่าท่านรำถวาย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์วันเกิด แม่หวือบอกเซอร์ไพรส์วันเกิด
บ่แม่นว่าบ่อยากทันเด้ก็อยากทันอยู่เด้
มันบ่ทันเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้สนิทก่อนเนาะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันเกิด น้อง แฝดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซอกโกลงพล Official นะคะหรือใครจะโอนมาได้ค่ะไทยพาณิชย์ห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดนะคะไทยพาณิชย์ห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดนางสาวเพชรดาจำรักษาค่ะโอนมาได้นะคะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้ำใจ Thank you very much. See you in the next time.
บ๊ายบายค่ะ